จะเตรียมตัวเพื่อสระผมไขข้อข้องใจ เราก็ได้ขวดมาผสมน้ำยาเพื่อจะสระผมไปเราเตรียมน้ำไปทำทำทำมา เพื่อแกะผม เต้นจุ่ม วิธีสระผมของผม เวซุยมีสิกี่คุยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันไปไปกันต่อก็ชิมนะครับ ก็วันนี้ ไขข้อข้องใจกับการสระผมหรือว่าซักผมตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะฮะตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง สิบสองนาที หายข้อข้องใจกันหรือยังว่านานหรือไม่นานนะอันนี้เป็นการย่อนะถ้าทำสะอาดก็จะนานกว่านี้อีกนะไป